อธิบดีกรมวิชาการโยกย้ายชลธีมือปราบทุเรียนอ่อน วันที่ 26 ตุลาคม นายอลงกรณ์ พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานที่ประชุมคณะกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการผลไม้หรือว่าฟรุตบอร์ดเปิดเผยว่าหลังจากทราบข่าวว่ามีการโยกย้ายนายชลธีนุ่มหนูผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 6 ไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าพืชจนมีเสียงเรียกร้องจากหลายองค์กรด้านผลไม้ขอให้มีการทบทวนการโยกย้ายดังกล่าวโดยให้อธิบดีกรมวิชาการมาชี้แจงต่อที่ประชุมฟรุตบอร์ดในวันพฤหัสบดีที่ 27 ตุลาคมนี้ถึงเหตุผลในการโยกย้ายนายชลธีซึ่งเป็นข้าราชการในสังกัดกรมวิชาการที่รับผิดชอบพื้นที่ภาคตะวันออกค่ะฟรุตบอร์ดเป็นคณะกรรมการระดับชาติมีหน้าที่รับผิดชอบการบริหารจัดการผลไม้เศรษฐกิจของประเทศจึงให้ความสำคัญกับบุคลากรที่เป็น key man คนสำคัญของทุกกระทรวงทบวงกรมและผู้อำนวยการสวพ.6 ก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้นจึงขอทราบเหตุผลและความจำเป็นจากการโยกย้ายดังกล่าวเพื่อรายงานต่อนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานฟรุตบอร์ดเพื่อพิจารณาต่อไปและขอให้มั่นใจว่าจะพิจารณาเรื่องนี้อย่างเที่ยงธรรมค่ะนอกจากนี้ประธานฟรุตบอร์ดยังได้มอบนโยบายการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานผลไม้ทั้ง GAP และ GMP เป็นนโยบายหลักรวมทั้งนโยบายปราบปรามขบวนการสวมสิทธิทุเรียนและทุเรียนอ่อนอย่างเด็ดขาดตั้งแต่ปี 2562 ในทุกภาคทั่วประเทศพร้อมกับการใช้นโยบายตลาดนำการผลิตและการบริหารโลจิสติกส์ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์และผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีจากการส่งออกทุเรียนและผลไม้ของไทยได้กว่า 200,000 ล้านบาทโดยเฉพาะทุเรียนผลสดส่งออกทะลุ 100,000 ล้านบาทในปีที่ผ่านมาค่ะซึ่งเป็นผลงานของภาคีทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนและเกษตรกรชาวสวนที่ร่วมกันทำงานอย่างหนักฝ่าฟันวิกฤตโควิด -19 และผลกระทบจากสงครามรัสเซียยูเครนตลอดเวลา 3 ปีที่ผ่านมาทั้งนี้ค่ะเป็นนโยบายที่ประธานฟุตบอร์ดและผมเนี่ยย้ำมาโดยตลอดเพื่อให้เจ้าหน้าที่มีขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องเกรงกลัวต่ออิทธิพลใดๆนอกจากนี้ค่ะฟุตบอร์ดยังมอบหมายให้รองปลัดกระทรวงเกษตรและผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรรวมทั้งผมจะลงพื้นที่สนับสนุนการทำงานของผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะประธานคณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาผลผลิตการเกษตรระดับจังหวัดพาณิชย์จังหวัดฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ตำรวจภาคเอกชนภาคเกษตรกรและสวพ.ทุกภูมิภาครวมทั้งภาคตะวันออกและเป็นการทำงานแบบบูรณาการเชิงรุกตลอด 3 ปีที่ผ่านมาค่ะ